สวัสดีค่ะเพื่อนๆจากที่เพชรเดินใน ตลาดกลางคืนที่สตรีทมอลล์แล้วนะคะ เพชรก็เลยเดินย้อนกลับมาห้วยขวางค่ะ ไปชมตลาดกลางคืนของห้วยขวางกันค่ะเพื่อนๆ ไปเลย เดินจากเดอะสตรีทมอลล์รัชดานะคะ เพื่อมุ่งหน้าไปสู่ห้วยขวางมาเจอร้านหมูกระทะค่ะเพื่อนๆ น่าทานเหมือนกัน เดินต่อค่ะ เจอร้าน อีเปียเป็นร้านยำอีกร้านหนึ่งในย่านห้วยขวาง สีสันสดใสค่ะ ห้วยขวางเป็นตลาดกลางคืนนะคะเพื่อนๆ ด้านหน้าเราก็เป็นสถานี MRT ค่ะ แถวที่เห็นขวามือนี้ก็คือรอรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเมืองไทยกับแก๊ปยังไม่สามารถเรียกมอเตอร์ไซค์ในที่สาธารณะได้นะคะ ขวามือของเพชรค่ะเป็นห้วยขวางประตู1นะคะ ขวามือนี้กำลังเข้าแถวรอขึ้นมอเตอร์ไซค์หน้าวินค่ะเพื่อนๆ นับแล้วประมาณ 40 คนค่ะ นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งในกรุงเทพที่เพชรพยายามบอกเมื่อคลิปก่อนๆ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสงสัยเพชรจะอยู่ต่างประเทศนานเกินไปไม่รู้ว่าเมืองไทยมีแอปแก๊ปกับแอป บอทแล้วเพชรกำลังหมายถึงว่าวินมอเตอร์ไซค์แบบนี้ถ้าทุกคนสามารถเรียกมอเตอร์ไซค์จากแก๊ปได้ทำไมมายืน 40 คนรอวินมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ล่ะคะเพื่อนๆ นี่คือความเป็นจริงกับเบื้องหลังก็คือคุณจะออเดอร์แก๊ปในคอนโดในหน้าโรงแรมไม่มีปัญหาเพราะว่าไม่มีวินมอเตอร์ไซค์ตรงนั้น แต่ถ้ามาเรียกหน้าวินตรงนี้จะเกิดปัญหาอะไรเพื่อนๆก็รู้กันอยู่ใช่ไหมคะ แต่ก็ยังมีคอมเมนต์ที่ยังบอกว่าเพชรไม่รู้จริง เมืองไทยก็มีแอปแก๊ปแอปบอทในการเรียกแท็กซี่ ซ้ายมือเนี่ยแหละค่ะที่เพชรกำลังถ่ายให้เห็น ก็คือคิวตรงห้วยขวาง MRT เพื่อจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ค่ะเพื่อนๆ ไปเดินตลาดดีกว่าไม่อยากเกิดดราม่านะคะ ตลาดห้วยขวางก็มีอาหารซีฟู้ดเยอะเลยค่ะ มี ผับ มีคาราโอเกะ มีร้านคลินิกสำหรับ จิ้มหน้านะคะ เสริมสวย มีร้านทำเล็บ ร้านทำผม แต่วันนี้ไฮไลท์ของเพชรก็คือจะไปเดินโซนตลาดค่ะเพื่อนๆ ไปด้วยกันเลย เดินเลาะโซนที่ขายเสื้อผ้าขายผลไม้ขายอาหารแล้วนะคะ ก็เดินเลาะกลับมาที่มุมของ MRT ประตู 4 ค่ะเพื่อนๆ ถึงจุดนี้คึกคักมากเลย มีคน ต่อแถวซ้ายมือกันเลยก็เอ๊ะต่อแถวทำอะไรกันนะ ก็เลยเดินเข้ามาดูซิ ต่อแถวกระซิบหนูค่ะที่เป็นบริวารขององค์พระพิฆเนศค่ะเพื่อนๆ เพชรเคยมากระซิบเหมือนกันนะคะเมื่อหลายปีก่อนแต่ปีนี้ว้าว แถวยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ องค์พระพิฆเนศนะคะ ตรงสี่แยกห้วยขวางค่ะ มีผู้คนหลั่งไหลมาให้ความนับถือมาสักการะอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนเย็นจะเยอะหน่อยนะคะ เพราะแดดร่มร่มตกแล้วก็ สักการะเสร็จก็หาอาหารทานได้เลยค่ะ ตรงห้วยขวางตลาดกลางคืน มีดอกไม้นะคะ นี่ร้านยำโคตรยำที่แถวยาวมากค่ะ และนี่ก็เป็นประตู 4ค่ะเพื่อนๆ มีร้านให้จิ้มหน้าหลายร้านเลยค่ะ มีร้านกาแฟตรงนี้นะคะ ไปชมกลางคืนสี่แยกห้วยขวางตรงประตู 4กับเพชรเลยค่ะเพื่อนๆ เอายำกุ้งสดไหลบัวค่ะ
ไหลบัวหมดค่ะ เอาอะไร ใส่แต่กุ้งสดเลย
กุ้งสดใส่อะไรนะคะ ใส่ข้าวโพดเหรอ มีไหม
ข้าวโพดก็หมด
เอากุ้งสดแซลมอนแล้วกัน ไหลบัวหมดนี่น่ะ ใส่นิดเดียวค่ะ ปกติใส่เท่าไหร่คะ ช้อนหนึ่งเหรอ
อะไรนะคะ
ปกติใส่ปลาร้าเท่าไหร่
อ๋อ มันเป็นสูตรน้ำยำค่ะ
อ๋อ ไม่เอาปลาร้าดีกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพชรเพิ่งกลับมาจากข้างนอกนะคะ หน้ามันนิดหน่อย เพชรซื้อยำมาค่ะ 100 บาท เป็นยำรวมมิตรค่ะเพื่อนๆ 100 กว่าบาทที่สถานี ตลาดหน้า MRT นี่เองค่ะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานค่ะ มา แซ่บอยู่ค่ะ คำแรกค่ะเพื่อนๆ คำที่สองถือว่าทานได้นะคะ น้ำยำเขาแซ่บอยู่ ปลาหมึกค่ะเพื่อนๆ เดินผ่านหลายรอบแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนส่วนใหญ่ตอนช่วง 5-6 โมงคนจะเยอะเพชรก็เลยจะต้อง ไม่เคยได้ซื้อ วันนี้1 ทุ่ม คนน้อยลงมีเพชรคนเดียวอะค่ะเพชรเลยซื้อเลย <laughs> มะนาว เดี๋ยวนี้ยำเขาใส่ผักชีด้วยเหรอนะ เครื่องดื่ม <laughs> มองตู้เย็น แต่เมื่อวานไปจิ้มหน้ามา เขาบอกให้งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3-5 วัน ทำไมเขาให้ปลาหมึกเยอะ ถ้ามีข้าวเหนียวแล้วไก่ทอดหรือไก่ย่างนะ มันจะลดไง คือเราเปรี้ยวงี้ปุ๊บเราหยิบข้าวเหนียวใส่ปากปั๊บ มันจะได้ หรือขนมจีนใช่ไหม เข้าใจละทำไมเพื่อนๆมีผักมัน เพราะว่าเรากินอันนี้สดๆเลยอะ เข้มข้นอร่อยนะ เผ็ดนะ แต่ว่า มันไม่มีข้าวเหนียว เราไม่มีขนมจีน เราไม่มีผัก อร่อยอร่อย 100 บาท ยอด <laughs> สู้ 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 ดูแต่พริกอ่ะ เนาะก็จัดเต็มที่อะนะ มีเพื่อนคนหนึ่ง บอกมาว่า ปลาหมึกแบบเนี้ย ปลาหมึกแบบเนี้ย นำเข้ามาจากอินโดนีเซีย
มีใครรู้ข้อเท็จจริงมั่ง น้องที่รู้จักที่ทำธุรกิจ นำเข้าของไทยไปอินโดหรือของอินโดมาไทยนี่แหละ บอกว่าปลาหมึกแบบเนี้ย นำเข้ามาจากอินโดนีเซีย คือเผ็ดแล้วนะ ถ้าไปกินหัวหอมคันนี้ หัวหอมมันมีความซ่าไง แล้วเราเผ็ดอยู่แล้วใช่ไหม แต่เราต้องสู้ๆนะ สู้นะเพชร เราต้องกินให้หมดกินโชว์ไง ปลาหมึกตัวนี้มันจะตายไม่ตายนะ กระโดดอยู่นั่นแล้ว กินหัวหอมน้ำยำหรือว่าเป็นผักไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นผักสดได้ ถ้าผักในนี้กินไม่ได้แล้ว อร่อยจะเผ็ดจะแซ่บ ขาดผักสด แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีเห็ด มีเบคอน